สวัสดีค่ะทุกคนแม่โบเองค่ะ วันนี้แม่โบจะมาเล่าเส้นทางการเป็นพยาบาลณอเมริกาในเส้นทางของแม่โบเป็นยังไงเผื่อน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่ คิดว่าตัวเองตั้งเป้าว่าจะมีโอกาสมาเป็นพยาบาลอเมริกา จะเผื่อไว้เอาเป็นแนวทางหรือว่าเอาเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆให้เห็นว่าตัวเองจะ มี direction ไปทางไหนอะไรยังไงนะคะโอ้ลืมพูดแม่โบเองค่ะ Bowbarbies เองนะคะ แม่โบนะคะตอนนี้เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ในแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียอยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโกซึ่งเขาเรียกอีกเมืองนึงว่า Bay Area นะคะซึ่งแม่โบก็จะทำอาหารไปด้วยแล้วก็จะคุยไปด้วยนะคะอาจจะแบบเห็นแม่โบ distract ทำนู่นทำนี่หน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะแม่โบเริ่มต้นพยาบาลมาจากการที่แม่โบเป็น au pair ค่ะทุกคนจะรู้จักโครงการนี้ดีก็คือโครงการเลี้ยงเด็กนะคะเมื่อก่อน แม่โบมาตอนปี สองพันสิบหก ซึ่งวีซ่าจะง่ายกว่าช่วงนี้มากอันนี้สงสารน้องๆ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่น au pair รุ่นใหม่ละกันเพราะว่าวีซ่ายากขึ้นมามากๆแล้วก็มันไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละที่เอฟเฟกที่ทำให้วีซ่า au pair เข้ามายากทุกคนค่ะแล้วทีนี้ก็โบมาวีซ่า เจ วัน นะคะโบมาอยู่ที่นี่หนึ่งปีสี่เดือนหนึ่งปีสี่เดือนนะคะแล้วโบก็กลับกลับ ไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วโบก็กลับมาด้วยวีซ่าแต่งงานนะคะก็คือวีซ่าที่โบบอกเลยนะทุกคนวีซ่าที่ง่ายแล้วก็ไม่ง่ายแหละแต่ว่าดีที่สุดที่จะกลับเข้ามาอเมริกาคือวีซ่าแต่งงานนะคะก็เพราะว่าวีซ่าแต่งงานเนี่ยเราจะได้กรีนการ์ดโบแต่งงานกับสามีเก่านานมากกว่าสองปีโบก็เลยได้กรีนการ์ดสิบปีซึ่งกรีนการ์ดสิบปีเนี่ยก็คือเราใช้ชีวิตเป็นคนที่นี่ได้ไปเลยสิบปีโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานะแต่ว่าก็อย่าไปทำอะไรที่โดนตำรวจจับหรือว่าโดนอะไรอย่างนี้มันก็โดนถอนกรีนการ์ดได้นะคะที่เขาทำกันตอนนี้เนาะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีกรีนการ์ดแล้วจะได้อยู่ที่นี่ตลอดยังไงทุกคนก็ต้องไปสอบสัญชาติอยู่ดีซึ่งการสอบสัญชาติเนี่ยโบไม่ได้รีบโบก็เลยคิดว่าโบจะรอจ่ายภาษีเองอีกสัก สองสาม ครั้งแล้วโบก็จะ apply สอบสัญชาติตอนนี้โบจ่ายภาษีเองเป็นปีแรกนะคะปีนี้จะเป็นปีที่สองแล้วเดี๋ยวปีหน้าโบจะสมัครสอบสัญชาติซึ่งนั่นคือ plan คร่าวๆของโบเอง หลังจากโบมาด้วยวีซ่าแต่งงานโบสมัครสอบ เอ็น เคล็กซ์ ค่ะทุกคนสอบใบประกอบวิชาชีพอเมริกาที่นี่ซึ่งด้วยความที่โบยังไม่มีใบ เลขโซเชียลแล้วก็แคลิฟอร์เนียนะทุกคนมันเรื่องมากมากๆเรื่องมากๆเรื่องแบบต้องผ่านภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นหลายอย่างต้องมีคอร์สนั่นนี่จบโบก็เลยสมัครสอบของนิวยอร์กอันนี้คือทางรัฐนะทุกคนการสมัครสอบของนิวยอร์กมันก็จะ approve เอกสารเราเหมือนที่แคลิฟอร์เนียทำแต่นิวยอร์กไม่เอาแม้กระทั่งเลขโซเชียลเราก็คือฟรีมากคุณสอบได้อยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็สอบได้จากรัฐนิวยอร์กนะคะซึ่งตอนนี้มันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะทุกคนที่แบบว่าสามารถสอบได้หมดอะไรอย่างเงี้ยรัฐที่สอบได้หมดก็รีบสอบไว้นะคะมี เอ็น เคล็กซ์ ไว้ในมือมี license อเมริกาไว้ในมือก็ไม่ได้เสียหายอะไรซึ่งโบสอบ เอ็น เคล็กซ์ ของนิวยอร์กได้ปี สองพันยี่สิบสาม February สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นโบก็ endorse ก็คือก็คือ transfer license นิวยอร์กมา license แคลิฟอร์เนียมารัฐแคลิฟอร์เนียสำหรับเคสของโบไม่โดนถามเอกสารอะไรเพิ่มเติม เลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนแม่แฟงมากนะคะ คือแม่แฟงเนี่ยจะเป็นเพื่อนพยาบาลด้วยกันที่ช่วยมาแชร์เรื่องวิธีการการ endorse การ transfer license จากนิวยอร์กมาแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ผ่านฉลุย แต่ว่าก็รอนานหน่อยตอนนั้นรอ หกเจ็ด เดือนเนี่ยเลย ก็มาได้เดือนกรกฎานะคะ ก็หกไหมไม่หกแล้วมั้งเนาะก็ส่งไปเดือน February ก็ได้ได้ July I would say July นะคะ แล้วหลังจากนี้ก็พอได้ปุ๊บโบก็ไปเริ่มงานค่ะ August ปลายเดือนโบกลับมาจากไทยโบก็ไปเริ่มงานเป็นงานเอ่อ S N P กับ Subacute นะคะ แต่ส่วนมากก็คือที่โบทำอยู่เนี่ยอยู่ที่ Palo Alto California เป็นที่ที่จ่าย rate ดีมาก แล้วก็ถ้าเทียบกับ S N P ทั่วไปนะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานดีมากๆ environment ดี ทุกคนแบบไม่มีดราม่าน้อยมากแบบมีหนึ่งคนมั้งในทั้งหมดเลย nurse ทั้งหมดที่แบบดราม่าเยอะอะไรเยอะ แต่ว่าที่เหลือคือแบบ good teamwork P T O T อะไรนี่คือสุดๆ คือดี แล้วก็หัวหน้า Director of Nursing คือ the best เลยทุกคน ถ้าโบจะแนะนำใครให้ไปเริ่มทำงานโบจะเริ่มแนะนำที่นั่น แล้วเขา train ให้ด้วย เขา train ให้สอง week แล้วเขาก็เหมือนกับช่วยเหลือกันน่ะเป็นเป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามาทำงานแล้วเราจะไม่โดน blame อะ like no blame environment อะแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ดีสำหรับการเริ่มต้นแล้วมันก็หล่อหลอมให้โบอ่า used to แล้วก็เข้ามาในวิชาชีพได้ดีโบทำงานได้ที่นั่นหนึ่งปีสิบเดือนนะคะ แล้วโบก็ไปสมัครงานก็ได้ของบริษัทที่ใหญ่ขึ้นก็คือ Sutter ตอนนี้โบก็เริ่มทำงานพยาบาล Sutter ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็ไม่หนึ่งเดือนสิโบเริ่มต้น June สิบหกตอนนี้โบก็เป็นพยาบาล level สอง nurse สองที่ Sutter ซึ่งการการที่โบได้เข้ามาทำงานในบริษัทใหญ่แบบนี้มันทำให้วิชาชีพของโบหรืออาชีพของโบมันมั่นคงมากๆ และโบก็ไม่ได้มองเห็นว่าโบจะต้องย้ายไปบริษัทไหนอีกแล้ว โบ plan ว่าโบจะอยู่กับ Sutter อย่างน้อยสิบปีอย่างน้อยนะคะแล้วแต่แต่ตัวเองก็จะต้อง explore จะจะต้องหาที่ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะตัวเองเพราะโบมีลูกโบก็อยากจะให้เวลาการทำงานของโบมันฟิตกับลูกมากที่สุดตอนนี้โบทำงานเป็น พี เอ็ม พี เอ็ม shift nurse ซึ่งงานอะโบชอบมากเลย พี เอ็ม มันไม่ได้แบบเยอะเหมือน เอ เอ็ม เนาะแต่ว่าก็เวลากับลูกมันก็จะยากอะเพราะว่าบางทีต้องไปส่งลูกเรียนนู่นนี่นั่นตอนเย็นไงก็อาจจะต้องหาอะไรที่มัน work out นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ happy เพื่อนร่วมงานดูท่าจะแบบโอเคอยู่นะ ก็คือยังไม่ได้สัมผัสแบบลึกซึ้งไงก็เลยยังไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็โอเค แล้วทุกคนก็รักงานตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นงานที่มี benefit ดี แล้วก็เงินเดือนดี ทุกคนก็เลยแบบ ฉันก็ทำงานที่รักของฉันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเส้นทางของโบเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้งานที่ในโรงพยาบาลใหญ่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปี สอง ปีโบไม่ได้โบไม่ได้lucky ขนาดนั้นไปเช็ดตัวให้แห้งลูกหวีผมด้วยค่ะ
ทำเพลงแล้ว
ไปเช็ดตัวให้แห้งลูก
ทำเพลงแล้วอ่ะ
งั้นทาโลชั่นค่ะทาโลชั่นก็ทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่ใช้เวลาแค่ปี สอง ปีสำหรับคนที่บอกตรงๆว่าคนที่ได้งานพยาบาลในโรงพยาบาลเร็ว ก็คือคนที่มีประสบการณ์จากจากที่เดิมสมมติเราย้ายมาจากไทยอ่ะแล้วก็มีประสบการณ์ recently หรือเราจบจากที่นี่ หรือเราอะไรนะเขาเรียกโรงพยาบาลไฮเรามาให้วีซ่าเราโดยตรง หรือเรารู้จักใครในนั้น เพราะว่าทุกคนมันยากโบอะสมัครงานเป็นเป็นร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยกว่าจะได้งานนี้โบสมัครงานมาตลอดเลยแต่โบสมัครงานบริษัทเดียวนะโบเป็นคนที่ มีความรู้สึกว่ามันฝังใจเพราะตอนนั้นอ่ะเอาเอาเด็กที่เลี้ยงอ่ะที่ตอนเป็น au pair ไป Sutter แล้วมีความรู้สึกว่าอุ้ย I want to be one of them. I would love to be one of the nurse who work here in Sutter. แล้วก็มันก็เหมือนเป็น moment ฝังใจอะทุกคนมันก็เลยแบบว่า ฉันจะต้องเป็นหนึ่งในนี้ให้ได้เลย แล้วพออย่างเงี้ยฉันก็ apply แต่ที่นั่นแหละฉันก็วน apply ไปเรื่อยอะทุกคน แต่ก็คือวน apply แต่ Sutter นะ แต่ว่าเหมือนอย่างอื่นที่แบบเขาเปิดก็ไม่ได้แบบค่อยสนใจเพราะว่าอ่าอีกอย่าง Sutter มันก็อยู่ในในใกล้ๆบ้านอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นอะไรที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะทำงานที่นี่ก็เลยพุ่งเป้าเฉพาะที่นี่ แล้ว finally มันก็ได้แล้วพอมันได้มันมันเร็วมากทุกคนแล้วเขา offer มา first offer ของโบอ่ะโบคือมันเริ่มต้นที่ แปดสิบห้า ใช่ไหมคะ new grad ที่เนี่ย new grad ที่ Sutter อ่ะเขาจะให้เริ่มต้นที่ แปดสิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง แต่โบเป็น nurse two โบก็เลยได้เยอะกว่านั้นนิดหน่อย แต่ว่ามันก็เป็น rate ที่โบมีความสุขแล้ว แล้วก็happy กับตัวเองแล้วที่โบสามารถโบรู้ว่าโบ survive I'm I'm gonna be survive I'm I'm gonna be good ไม่ถึงกับว่ารวยหรอกทุกคนเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยอยู่แคลิฟอร์เนียนะอยู่โดยเฉพาะ Bay Area ที่โบอยู่เนี่ย เงินเดือนคนเดียวอ่ะอยู่ยากทุกคนค่าอพาร์ตเมนต์ที่โบอยู่ตอนนี้นะ one bedroom นะทุกคน สองพันหนึ่งร้อย เหรียญเฉพาะค่าเช่าอย่างเดียวยังไม่รวมค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟ ค่าอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ซึ่งโบว่าวางๆไว้เลยนะ เดือนละ สองพัน กับ สองพันห้าร้อย ถ้ารวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ต้อง ต้องค่าเทอมลูกเดือนละพันกับ สองพัน เหรียญเนี่ยค่าเทอมค่ากินค่าอะไรของลูกอะนะแล้วไหนจะค่าคลาสนู่นนี่อีกคือทุกคนขายแคลิฟอร์เนียเป็นอะไรที่แบบอยู่ไม่ง่ายนะสำหรับคนเงินเดือนคนเดียว แต่สำหรับคนที่มาตามล่าเงินเดือนอะที่เนี่ยน่าอยู่เราเช่าอยู่มีคนเช่ากันเป็นห้องๆอะเหมือนเขาเช่าบ้านทั้งหลังแล้วก็แบ่งกันอยู่เป็นห้องๆอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันก็จะถูกกว่าแล้วก็ทำให้เราเก็บเงินได้เยอะแล้วมันก็ชีวิตสนุกอยู่อยู่ที่นี่นะมันมีคนทำงานที่ได้เงินเดือนดีๆการศึกษาดีๆแล้วก็background ดีๆเยอะเลยที่ให้เรา explore มีที่ปาร์ตี้เอยใกล้เวกัสเอยอะไรเงี้ยคือมันมันเป็นอะไรที่มันเป็น good community แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่happy นะคะอยู่ที่นี่แต่ว่าก็แพงมากเหมือนกันแล้วก็ภาษีก็จ่ายเยอะแต่ก็อะไรที่อยากให้น้องๆที่เมืองไทยถ้าทุกคนมี passion จะมาทำงานที่อเมริกาด้วยกันอ่ะอืมขอให้อย่าหยุดต้อง keep going อย่าหยุดแล้วทุกคนอย่าหยุดพัฒนาภาษาเพราะว่าภาษามันก็คือการสื่อสารนะทุกคนถ้าเราสื่อสารไม่ได้ชีวิตเราก็จะลำบากเหมือนตอนโบสัมภาษณ์งานเขาก็เรียกไปคุยเอ่อ manager ก็เรียกไปคุยกันแล้วถ้าสมมติว่าก็คิดว่าถ้าสมมติโบทำได้ไม่ดีเขาก็คงไม่เอาโบหรอกจริงไหมเขาก็ต้องสังเกตในระดับหนึ่งแล้วแล้วมันก็โอเคเขาถึงได้ได้รับโบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแล้วโบก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ As always, love you guys. อย่าลืมนะคะถ้าสมมติมีแผนตั้งเป้าแล้วก็ไปให้ถึงอย่าหยุดทำงานค่ะทำต่อไปบ๊ายบาย